สวัสดีครับ ขอสวัสดีปีใหม่ สองพัน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะครับ นี่ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว
ชุดเครื่องเสียงหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ
นะครับ เป็นเบสหนึ่ง แล้วก็กลางแหลมหนึ่งนะครับ เบสผมใช้เป็น Panasonic ครับ Panasonic กลางแหลมผมก็ใช้เป็น Panasonic เหมือนกัน มิกเซอร์ผมใช้เป็น เอ็น พี อี นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น EQ ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น แอมป์ นะครับ เดี๋ยววิธีการต่อระบบ เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ แต่นี้ มาฟังเสียงกันก่อนดีกว่าครับ ไปกันเลย ไป เดี๋ยวขออนุญาตย้ายเสียงกลางลงมาข้างล่างนะครับ ย้ายเสียงกลางแหลมลงมาข้างล่าง เพื่อให้ทุกท่านได้ยินเสียงคมชัดนั่นเอง เปิดระบบกัน ก่อนอื่นเปิดมิกก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิด EQ EQ นี่ผมปรับแฟลตไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปิดแอมป์ แอมป์ผมก็ไฟแฟลตไว้หมดเลยนะครับ
เบสกลางแหลมนี่ผมเอาไว้ตรงกลางหมด
โอเคเปิด EQ แอมป์ ก่อนอื่น EQ ที่มิกเซอร์ผมก็ปรับแฟลตนะครับ เรามาทำ gain กันก่อน gain เข้าประมาณไหน ใช้ได้นะครับ gain ผ่านแล้วนะครับ gain ใช้ได้ ต่อไปเราก็จะมาเร่งทงแอมป์ครับ อันนี้คือทุกอย่างแฟลตไว้หมดเลยนะครับ เป็นเสียงจริงจากระบบเสียงเลย ไม่ได้ปรับเบสปรับแหลมเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ EQ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ปลายแหลมมันซิปขึ้นนะครับ แล้วก็จะเร่ง ย่านไฮขึ้นนิดนึงนะครับ จาก EQ นะครับ แค่นี้เสียงแหลมก็จะ ไบรท์มากขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้กลับมาเป็นแฟลตเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองบูสต์เสียงกลางขึ้นนิดนึงนะครับ ช่วง หนึ่ง เค กับ สอง เค นี่แฟลตแล้วนะครับ เสียงก็เป็นประมาณนี้เลยครับ ครับ เดี๋ยว ลดเสียงลงนิดนึงนะครับ ตัวมิกเซอร์เดี๋ยว ครับ วิธีการต่อชุดนี้นะครับ ก็ง่ายมาก จากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลยของเราเลยครับ เราก็เปิดเพลงที่เราจะใช้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมี สายแจ็คออกไปนะครับ มาหามิกเซอร์เรา Input แล้วก็ตั้ง gain แล้วก็ หาความถี่ที่เราชอบให้เรียบร้อย หรือไม่เราก็มาลองตรงนี้ ตรง EQ แล้วก็มาปรับ EQ นะ จาก Mix Out นะครับ Mix Out เส้นนี้ ผมจะวิ่งไปหา วิ่งไปหา EQ นะครับ นี่ไปหา EQ นะ EQ คู่นะครับ EQ เส้นนี้นะครับ EQ เส้นนี้ วิ่งมาหา EQ เส้นนี้เสร็จ ออกไปหา power นะครับ ออกไปหา power ครับตรงนี้ power ก็จะมีซ้ายขวานะครับ ตัว channel นี้ ผมจะต่อเป็นกลางแหลม channel นี้ผมจะต่อเป็นเบสนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะ เป็นแยกอิสระเลย ซ้ายขวา ก็คือถ้าผมเล่น channel นี้เบสก็จะดัง ถ้าผมเล่น channel นี้ แหลมก็จะดัง เวลาเราปรับ balance ก็เหมือนกันต้องเอาไว้กลางครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไว้ ข้างแบบเนี้ยเบสไม่ดังเห็นไหมดังแต่กลางแหลมครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาไว้ข้างนี้อย่างเดียว เบสดังอย่างเดียวครับ กลางแหลมไม่ดัง เพราะฉะนั้น balance ต้องปรับไว้ตรงตรงกลางๆครับ เวลาเราเร่งขึ้นใช่ไหม ถ้าเร่งข้างเดียวเนี่ย เป็นการเพิ่มแต่เสียงเบสนะครับ เป็นเพิ่มเสียงเบสอย่างเดียว ถ้าเพิ่มตรงนี้ก็เป็นเพิ่มเสียงแหลมอย่างเดียว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย